สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะพบกันเป็นประจำค่ะทุกค่ำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักในคืนนี้ค่ะเราจะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับหนึ่งมาตรการเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้นะคะ 21 ตุลาคมค่ะเป็นวันดีเดย์วันแรกในส่วนของการนำเอากฎหมายมาบังคับใช้นั่นก็คือเรื่องราวของการยกรถแทนการล็อกล้อสำหรับใครที่ไปจอดรถในที่ห้ามจอดนะคะเราจะมาตามติดดูนะคะว่าผลของการปฏิบัติงานเมื่อวานนี้มันมีส่วนสำคัญอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรแล้วทำให้ปัญหารถติดลดลงจริงหรือไม่นะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะท่านพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บังคับการตำรวจจราจรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่นะคะจากทางกองบังคับการตำรวจจราจรมาร่วมรับโทรศัพท์นะคะสดๆในรายการด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้ใช้รถใช้ถนนที่มีข้อสงสัยแล้วก็มีคำถามค้างคาใจหรือมีความไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยกดโทรศัพท์มาสอบถามสดๆยังรายการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022754225 นะคะเมื่อวานนี้มีการบังคับใช้เป็นวันแรกนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการบังคับใช้วันแรก
ครับ ในส่วนของวันแรกเท่าที่ประเมินนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็พบว่าในด้านของสภาพการจราจรก่อนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ในภาพรวมการจราจรก็เลื่อนไหลไปได้ด้วยดีฮะแต่อย่างไรก็ตามในการประเมินเราเนื่องจากเป็นช่วงปิดเทอม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูในช่วงเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งครับใช่ครับเพื่อที่จะประเมินผล
อีกทีหนึ่ง
ให้แน่ชัดว่ามัน เลื่อนไหลได้ดีหรือเปล่า
ค่ะ
แต่สำหรับในเรื่องของประชาชนเองเนี่ยเราก็พยายามรับฟังข้อคิดเห็นว่า ในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีปัญหาในการปฏิบัติหรือเปล่า
ค่ะ
แต่จากการดำเนินการของเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่พบปัญหาในการปฏิบัติยังไม่มีประชาชนให้การร้องเรียนมาแต่อย่างไรนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ จะให้การสนับสนุนว่า เห็นควรดำเนินการในทุกเส้นทาง
ค่ะ
หรือบอกว่าน่าจะเป็นวิธีการ หนึ่งที่จะทำให้การจราจรเนี่ยเลื่อนไหลไปได้ด้วยดีครับ
ค่ะนะคะจริงๆแล้วเรามีการทำสถิติ ในส่วนของจำนวน
ครับ
รถที่ยกไปเมื่อวานนี้ไหมคะในส่วนของ 10 เส้นทางทั้งหมดที่เป็น10
ครับ
เส้นทางนำร่องก่อน
ครับก็เมื่อวาน10 เส้นทางเนี่ย
ค่ะ
ก็เรามีการยกรถไปทั้งหมด24คัน
24 คัน
ครับ
มีพื้นที่ไหนโดนยกรถมากเป็นพิเศษไหมคะใน
ครับ
10เส้นทางนี้
พื้นที่ 24คันที่ยกมากที่สุดก็
ค่ะ
คงจะเป็นในส่วนของสาทรพระราม4 คือทุ่งมหาเมฆ7คัน
โอ้โห ค่ะค่ะ
แล้วก็รองลงมาก็เป็นของ สน.พหลโยธินในถนนรัชดาภิเษก6คัน
ค่ะ
นอกนั้นส่วนใหญ่ก็ประมาณ2คันแล้วก็1คัน
เฉลี่ยกันไปนะคะ
เฉลี่ยกันไปใช่ครับ
ค่ะนะคะโดยมากเวลาเรายกรถมาเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเอารถไปไว้ที่สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจใช่ครับ
ในพื้นที่นั้นๆนะคะได้วิธีการค่ะประชาชนหลายๆท่านอาจจะมีความกังวลว่าเวลาเจ้าหน้าที่เนี่ยยกรถไปบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับรถของตัวของผู้ใช้เองหรือเปล่าหรือว่าผู้บริโภคเองหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ตรงนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเรามีการฝึกอบรม
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีความชำนาญ โดยจะดูรถตั้งแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะมีขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อน 2ล้อเพราะบางครั้งเนี่ยมันจะต้องใช้ยกทั้ง4ล้อตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่เขาจะมีความชำนาญ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนหนึ่งนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังพยายาม มีการกำชับกันเกี่ยวกับเรื่องว่าโอเคครับเราเน้นของความรวดเร็วเพื่อที่จะเคลียร์พื้นผิวจราจรให้
ค่ะ
สะดวกรวดเร็ว นอกจากนั้นเนี่ยเราก็เพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มีการฝึกซ้อมซึ่งจากการปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ย เราจะใช้เวลาส่วนใหญ่คันหนึ่งเนี่ยให้มากสุดเนี่ยก็จะไม่เกิน2นาทีเพื่อไม่ให้รถติดขัดในจราจรด้วย
2 นาทีเนี่ยนะคะ
ครับ
แสดงว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดีแล้วก็รถเนี่ยก็ไม่เกิดความเสียหายด้วย
อบรมมาใช่ใช่ครับ ด้วยใช่ครับใช่ครับส่วนใหญ่ที่ผ่านมาอย่าง20เมื่อวาน24คัน
นะคะ ค่ะ
วันนี้13คัน รวมก็37คัน
ค่ะ
ก็ยังไม่พบว่ามีเกิดการเสียหายยังไม่ได้รับการร้องเรียนจาก เจ้าของรถแต่อย่างไรครับ
ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเรานำมาเปรียบเทียบกับวิธีก่อนหน้านี้ที่เราเลือกใช้การล็อกล้อหรือว่าการให้ใบสั่งแล้วรถเนี่ยยังจอดอยู่กับที่
ครับ ครับ ครับ
วิธีการยกรถเนี่ยน่าจะดีกว่าหรือไม่ยังไงคะ
ถ้าถามว่า อันไหนที่จะดีกว่ากันจริงๆจริงๆอันนี้อาจจะ
ค่ะ
ไม่เปรียบเทียบกันไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรามาดูว่าอะไรที่จะทำให้แบบ ช่วยให้การจราจรดีขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเมื่อรถยังอยู่ในพื้นผิวการจราจร มันก็จะทำให้เกิดปัญหาการจราจรได้กรณีมันจะเสียเส้นทางไป
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราคิดว่าในส่วนของการยกรถเนี่ยมันน่าจะช่วยได้ดีกว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างในการที่จะยกรถแต่ว่าเวลามันน้อยเราเคลียร์ผิวจราจรได้เร็วการจราจรที่ติดสะสมอยู่ก็จะเลื่อนไหลได้เร็ว
ค่ะ คือเราใช้เวลาต่อคันหนึ่งเนี่ย2นาที
ครับไม่เกินนะไม่เกินครับ
นะคะไม่เกิน 2นาทีไม่ว่าจะเป็นขับแบบขับ2หรือว่าขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ
นะคะ four wheel drive อะไรก็ตามแต่ระยะเวลาเท่ากันคือ2นาทีใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของการยกรถทีนี้ยกไปแล้วคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าวิธีการจ่ายค่าปรับมันต้องจ่ายยังไงมันต้องมีค่าปรับอะไรบ้างนะคะอยากจะให้ท่านได้ลองอธิบายดูซิว่ามันมีค่าปรับในส่วนไหนบ้างถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่โดนยกรถไปแล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ในส่วนแรกเนี่ยกรณีที่เจ้าของรถ จอดรถโดยผิดกฎหมายคือจอดกีดขวางการจราจรเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยโทษปรับมันก็ปรับไม่เกิน500บาท อันนี้ส่วนหนึ่งของกรณีจอดผิดกฎหมาย
อันนี้ส่วนแรกนะคะค่ะ
ใช่ครับ ส่วนที่2ก็เป็นกรณีของการเคลื่อนย้ายรถ เสียค่าเคลื่อนย้ายรถเนี่ยก็กรณีที่รถ10ล้อขึ้นไป
ค่ะ
ก็จะถูกปรับ 1,000 บาท กรณีที่เป็นรถ4ล้อหรือ6ล้อ
อืม
ก็จะ เสียค่าปรับ700บาท
ค่ะ
ถ้าเป็นรถอื่นๆก็500บาทอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับสองส่วนแล้วเนี่ยมีส่วนที่3อีกฮะ
ค่ะ
กรณีที่ไม่ มารับรถภายใน1วัน
หมายถึงว่ารถยังคงจอดค้างอยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะ ต้องเสียค่าดูแลรักษา ค่าดูแลรักษาเนี่ยถ้าเป็นรถ10ล้อ
ค่ะ
ขึ้นไปก็เสียในอัตรา500บาทต่อวัน
อืม
ถ้าเป็น4ล้อ6ล้อก็อัตรา300บาทต่อวัน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นรถอื่นๆก็200บาทต่อวัน
คือเราก็จะคิดตามเรท
ใช่ครับ
ของขนาดยานพาหนะนั้นๆ
อันนี้เป็นการกำหนดไว้ตามกฎหมายเลยนะฮะตามกฎกระทรวงครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะนะคะแล้วท่านมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทำในพื้นที่ที่มันมีการจราจรที่มันติดขัดมากๆแล้วเผอิญว่าต้องไปยกรถในช่วงเวลานั้น
ครับ ครับ
ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้แบบไม่สามารถยกรถได้คือรถมันติดจริงๆอ่ะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้การล็อกล้อกับการเขียนใบสั่งยังจะนำมาใช้อีกไหมคะ
คือตรงนี้การที่เรานำ รถมายกเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าการออกใบสั่งและการล็อกล้อเรายกเลิกไป
อ๋อค่ะ
เพียงแต่ว่าหมายถึงว่าเราใช้รถยกเข้ามาเพื่อเป็นมาตรการเส
ค่ะ
ริมในการปฏิบัติซึ่งถ้าเกิดเราสามารถเคลียร์พื้นผิวการจราจรได้เราก็พยายามเคลียร์เพื่อให้
ค่ะ
รถเนี่ยสามารถเลื่อนไหลไปได้ด้วยดีแต่ถ้าเราไม่สามารถดำเนินการได้กรณีออกใบสั่งหรือล็อกล้อก็ยังทำได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้นะคะอยากจะให้ท่านผู้บังคับการเนี่ยได้บอกถึง
ครับ
วิธีการดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยปฏิบัติผิดกฎหมายแน่นอนนะคะทำผิดกฎหมายไปจอดในที่ห้ามจอด
ครับ ครับ
แล้วโดนยกรถไปลำดับแรกจะต้องปฏิบัติอย่างไรคะ
ในการยกรถไปเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยคำนึง
ค่ะ
ถึงความตื่นตกใจของเจ้าของรถเนื่องจากว่ารถเนี่ย
เอ๊ะ รถฉันหายหรือเปล่า
ใช่ครับ <laughs> รถเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ราคาแพงแล้วก็มีค่าสำหรับเจ้าของคนคนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็คิดแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องเมื่อยกเนี่ยเราก็จะมีเขียนป้ายไว้
อืม
โดยเขียนป้ายบอกว่ารถของท่านหมายเลขทะเบียน
ค่ะ
ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปกรุณาติดต่อที่สถานีตำรวจนี้ หมายเลขทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์นี้
ค่ะ
หรือโทรที่ศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรคือ1197
ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะติดไว้ที่บริเวณที่รถจอดเพราะฉะนั้นเจ้าของมาเนี่ยก็จะไม่ตื่นตกใจว่าอ๋อรถของตัวเองเนี่ยถูกเจ้าที่ตำรวจยกไปเรียบร้อยแล้วครับ
นะคะเพราะบางคนอาจจะรู้สึกหวั่นวิตกนะคะว่าเอ๊ะรถเราหายอาจจะสันนิษฐานได้2กรณีกรณีแรกคือโดนยกรถ
ครับ ครับ
กับกรณีที่2คือหายจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ยกรถไปเนี่ยเขาก็จะมีใบสั่ง
ครับ ครับ
ที่เป็นโลโก้ใช่ไหมคะต่างๆของทางราชการเนี่ย
ครับ
คือสามารถตรวจสอบได้ถูกไหมคะอันนี้
ใช่ครับ ครับเป็นใบที่แจ้งให้เจ้าของรถได้รับทราบ
ค่ะก็อย่างน้อยแปลว่าโดนยกรถไปแต่ว่ายังคงอยู่ที่สถานี
ครับ ครับ
นะคะทีนี้นะคะถามต่อค่ะถ้าเกิดสมมุติว่านะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็แน่นอนว่าการบังคับใช้กฎหมายในส่วนของการยกรถอาจจะบางคนอาจจะมองว่าระยะเวลามันกระชั้นชิดไปหรือเปล่า ประชาสัมพันธ์น้อยไปไหมนะคะท่านมองว่าเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
คือตรงนี้เราระยะเวลาในการดำเนินการเนี่ยเราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 9แล้วก็มาเริ่มปฏิบัติจริงเนี่ยวันที่
ค่ะ
21 ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าอาจจะเร่งด่วนไปไหมตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นต้อง
ค่ะ
ดำเนินการเร่งด่วนเนื่องจากว่าปัญหาจราจรเนี่ยเป็นปัญหาที่ หมักหมมมานานมาก
ค่ะ
เพราะและอีกอย่างอีกประการหนึ่งใกล้จะเปิดเทอมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยประกอบกับผมเพิ่งได้มารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม
ค่ะ
ตรงนี้เราก็พยายามเร่งดำเนินการเลยเพื่อจะให้มีผลทันกับช่วงเปิดเทอมก็เลยอาจจะถ้าบางท่านอาจจะว่าอาจจะน้อยไปบ้างแต่เราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบ
ค่ะ ค่ะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราปฏิบัติหน้าที่นะคะอย่างเช่นเมื่อวานนี้เป็นวันแรกอุปสรรคหรือว่าที่มันยังคงเป็นปัญหาอยู่สำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่มันมีส่วนไหนบ้างคะที่ต้องนำมาปรับปรุงหรือว่าพัฒนาเพิ่มเติม
ก็คง ในส่วนที่
ค่ะ
ได้พูดไปส่วนหนึ่งบางท่านอาจจะมีความเข้าใจว่าเอ๊ะประชาสัมพันธ์น้อยไปหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนั่นคือ บางท่านอาจจะเข้าใจว่าการใช้มาตรการอย่างเงี้ยรุนแรงไปหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะชี้แจงว่า จริงๆกฎหมายกำหนดมาตั้งนานแล้วฮะหลายสิบปีแล้วฮะตั้งแต่เมื่อปี 2534
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรายังไม่มีการดำเนินการจริงจัง พอมาครั้งนี้เนี่ยเราเห็นว่า ถ้าเราใช้แค่ล็อกล้อแค่ออกใบสั่งเนี่ย รถมันก็ยัง เกิดปัญหาการจราจรอยู่
ค่ะ
ตรงนี้เราถึงได้มา นำมาใช้เพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาจราจรให้คลี่คลายลงไป
คือยังไงเราก็มองว่าวิธีนี้เนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็เหมาะกับสภาพการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมายังคงมีคำถามนี่นะคะสามารถที่จะส่งคำถามมาได้สดๆในรายการนะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอซึ่งเราก็จะปรากฏอยู่เป็นระยะระยะวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะมาให้คำตอบสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ลุ้นรถรวยทอง100วันร้อยรางวัลกับบัตรออมสินโทร 1115